เอาละครับกลับมาช่วงเปิดกล้องส่องคิวช่วงนี้ครับ อ่า อาจารย์รอผมแป๊บหนึ่งนะอาจารย์น่าจะอยากจะคุยกับผม <laughs> เอาละวันนี้ก็คืออย่างนี้มีเรื่องของผู้ได้รับของรางวัล นะครับ อ่า ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณต้าเฉลิมพลนะครับเป็นผู้ที่ได้ รางวัลไม้คิวนะครับ อ่า เดินทางไปรับไม้คิวกับคุณอ้วนสอยดาวที่ไลฟ์คิวครับ อ่านี่คือโฉมหน้าใส่แมสก็เลยไม่รู้ว่าใคร อ่า อ่าทักมา หัวทองเหลืองกับหัวไทเทเนียมแบบไหนดีกว่ากัน เอ
จะแข็งแข็ง่
อก็คืออย่างนี้ อะไรนะ
จะแข็งแข็งโปร่งโปร่ง
อ่าเดี๋ยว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 ตอบอ่าเดี๋ยวผมให้ดูผมให้ดูรูปนี้ก่อน ให้ดูรูปนี้ก่อนอันนี้เป็นคุณสลาวุธนะครับสลาวุธได้กระเป๋าได้หัวคิวจากเซนจูรี่
คุ้มเลย
นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
คุ้มเลย อี พีเทนนิส
อ่าอุตส่าห์ไปแคปมาแหมยิ้มเลย
ตอบถูก
ยิ้มเลย
ตอบถูกได้รางวัลเยอะ
ตอบถูกอ่า แล้วก็เรื่องของรางวัลไม้คิวก็คืออย่างนี้ผมก็ใช้ขบวนการการคิด คืออย่างนี้อยากจะให้ ได้ไม้คิวกันอีกนะครับอยากจะได้ไม้คิวเอามาแจกอีกแหละผมโรคจิตชอบแจกทีนี้ จะแจกอยากจะมีกรรมวิธีที่ได้ได้แจกกันทั่วหน้าทั่วตาทั่วประเทศนะครับก็ขออุบไว้ก่อนนะครับขอเก็บไว้ก่อนตอนนี้เราก็มาแจกรางวัลเล็กๆก่อนเป็นกระเป๋าช็อคเป็นอะไรพวกนี้ไปก่อนนะรับไปก่อนนะครับใครที่แชร์แชร์ไว้ก็ช่วยกันแชร์นะครับอ่ะ ก็คืออย่างนี้มาตอบประเด็นนี้ก่อน ระหว่างหัวทองเหลือง กับหัวไทเทเนียมนะครับ แบบไหนดีกว่ากัน คืออย่างนี้ครับใครที่แทงหัวทองเหลืองมาตลอดไปแทงหัวไทเทเนียมจะรู้สึกว่ามันดังแกงแกง ดังแปลกๆด้วยความที่มันแกร่งแล้วมันบางหัวไทเทเนียมเดี๋ยวนี้ทำบางเฟรม
เบามาก
เบาเล็กนะครับแล้วก็พื้นที่ของเนื้อเนื้อไม้คิวเนี่ยจะอยู่เยอะกว่าทองเหลืองทองเหลืองจะถูกตาบเป็นเกลียวนะครับจะถูกตาบออกไปเยอะ แต่ทองเหลืองจะเป็นปอกเรียบๆแต่เดี๋ยวนี้ อาจารย์กุ้งก็ทำปอกทองเหลืองบางๆเหมือนกันเพื่อให้ให้เนื้อไม้เหลือเยอะนะครับ ปอกทองเหลืองเนี่ยฟิลที่แทงทองเหลืองเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าวัดกันที่ปอกเก่าก่อนปอกเก่าที่ถูกตาบตาบไม้สวมเข้าไป กับไทเทเนียมเนี่ย คนที่แทงไทเทเนียมแล้วเนี่ยหรือว่าอาจารย์กุ้งเนี่ยที่เคยเคลมไว้ว่า ไทเทเนียมปอกไทเทเนียมเนี่ยแทงแล้วเนี่ยเวลาแทง side เนี่ย เผื่อน้อยลงกว่าแทงทองเหลืองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ อาจารย์กุ้งได้เคยพูดไว้นะครับตอนนั้น แล้วก็จากนัก Snooker เพื่อนผมเองนะครับก็ใช้ปอกทองเหลืองเหมือนกันไอ้ปอกปอกไทเทเนียมก็ถามว่า แทงแล้วเป็นยังไงเขาบอกเออก็เผื่อน้อยลงนะครับเผื่อเผื่อเผื่อเวลาแทง side เผื่อขาวน้อยลงกว่าปลอกทองเหลือง เอ่อผมก็เลยหยิบลองแทงดู ก็ feeling มันเหมือนกับว่าเราไม่ชินอ่ะผมแทงทองเหลืองอยู่ก็ไปแทงไปแทง ไปแทงหัวไทเทเนียมแล้วรู้สึกว่าเอ่อความรู้สึกเรามันไม่เคยปกติมันได้มันได้รับความรู้สึกมันมีตัวกั้นอยู่แต่พอเป็น ไทเทเนียมเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับแทงแล้วมันรู้สึกได้ถึง feel ไม้กระทบอ่ายิ่งหัวคิวแข็งๆเนี่ยมันดังแก๊งเลย
เจอไม้เลย
แก๊งเลยแต่หัวคิวจับขาวนะ แต่ว่าพื้นที่หัวขาวของหัวคิวมีน้อยแล้วก็ เขาเรียกอะไร เนื้อไม้มันมีเยอะแรงกระสถานเข้ามือ
เป็นแรง
มันแรงมันได้ความรู้สึกถึงถึงความกระทบจริงๆแล้วผมว่ามันเคยชินมันจะดีแต่ถ้าไม่ชินก็จะรู้สึกแปลกๆทำไมจัดทำแต่งหัวคิว บางมากแทงหนักด้วยผมสังเกตมาแล้วจริงๆบางไม่ใช่ว่าแทงหนักไม่ได้บางก็แทงได้แต่เขาอย่าลืมสิ เขาอาจจะจบทัวร์นาเมนต์หรือว่าจบแล้วเขาก็เด็ดทิ้งเลยนะครับหรือว่าเขาอาจจะใช้ไม่นานเพราะจริงๆแล้ว เอ่อหัวคิวเนี่ยมันจะมีมันมันมันดีของมันเนี่ยพอบางแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถไปแต่งมันได้แล้วจัดทำอาจจะไม่แต่งหัวคิวแล้วเพราะเขาแทงแทงเนี่ยคนแทงเป็นแทงแล้วหัวคิวจะไม่ค่อยเสีย นะครับจะไม่ค่อยแทงแป๊กไม่ค่อยแทงผิดพลาดเพราะฉะนั้นหัวคิวมันก็แค่ซุดยุบนะครับแต่งนิดหน่อยนะครับคุณภาพของหัวคิวก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นบางเนี่ยมันก็พร้อมแทงเลยก็อาจจะแทงมาก่อนแล้วจนมันยุบแต่งมาแล้วแต่ว่าบางคนก็ชอบบางแค่เนี้ยก็แต่งแค่เนี้ยแทงแค่เนี้ยแต่อย่าลืมสิว่าถ้ามือใหม่อย่างพวกเรานะครับมือยังไม่แม่นจุดเนี่ยแทงแล้วปัญหาแก๊กแล้วแตกแก๊กแล้วฉีกเนี่ยจบหรือว่าแทงไปแล้วแต่งไปด้วยคุณภาพหัวคิวไม่เท่ากันบางหัวคิวซุดเยอะต้องแต่งเยอะ ก็หมดเร็วอีกนะครับ มันก็พูดยากนะครับเพราะฉะนั้น Just Trump เขาใช้หัวคิวบางอย่างนั้นก็แทงหนักได้ครับจะบางแค่ไหนเกือบเกือบชนทองเหลืองก็แทงหนักได้ครับ มันกินขาวแน่นอนแต่ว่าแค่อายุใช้งานมันเหลือสั้นเพราะฉะนั้นมันจะแทงได้ไม่ยาว ไอ้คำว่าไม่ยาวหมายความว่าอาจจะใช้ได้เดือนสองเดือนแล้วก็จบแล้วเพราะว่าแต่งไม่ได้แล้วมันติดจะจะจะหมดประสิทธิภาพแล้วประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าใครมีอะไรอยากจะคุยอีกไหมส่งมาได้เลย ถาม เรื่องหัวคิวเดี๋ยวไว้ใครอยากจะถ่ายรูปส่งมาเดี๋ยวเอามาอวดกันก็ได้ครับหัวคิวชัยวัฒน์ส่งมาสินะครับ อืมส่งมาได้อ่ะ ใครอยากจะส่งส่งมาได้ นะครับ เรื่องเรื่องหัวคิว อ่าบอกว่าขอบคุณครับความรู้ล้วนๆครับยินดีครับขอบคุณมากยังไงฝากติดตามอีกช่องทางเดี๋ยวฝากแชร์ด้วยนะ ช่วยแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับหรือว่าจะช่วยแชร์ไปที่กลุ่มด้วย
ไม่มีย้อนหลังด้วย
อ่า
ดูย้อนหลัง
อ๋อดูย้อนหลังด้วยนะครับไปดูกันได้ที่ YouTube ไปฝากกดติดตามที่ YouTube ด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เอ่อเวลาเราไปดูรีรันดูเป็นตอนๆนะครับแล้วผมทำไว้เป็นตอนๆไปดูย้อนหลังได้
ชื่อช่อง
อ่า YouTube นะครับเข้าไป YouTube ก็ search เลยพิมพ์คำว่าเส้นทาง Snooker ครับเส้นทางนักกีฬา Snooker นะครับง่ายมาก อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ใครมีวันเกิดป่ะหลายคนเฉียวเฉียวนะดูซิว่าจะมีใครวันเกิดตรงกับวันที่เราไลฟ์สดบ้าง นะครับแล้วผมกำลังจะมีโปรเจกต์ว่าจะย้ายวันนะเพราะว่ามัน เจอวันชิงแชมป์อยู่เรื่อยเลยไม่ไหวนะครับเหนื่อย ทำแล้วเหนื่อย อาจจะหนี <laughs> หนีวันนะครับย้ายไปวันอื่นดีกว่า อ่ะ โอเคนี่นะของขวัญวันเกิดนะใคร birthday นะมารับไปได้เลยนะตรงกับวันที่เราไลฟ์นะ อ่า โอเค แล้วก็รางวัลช่างแชร์ ช่างแชร์ นะครับนี่ช่างแชร์ นะครับเป็นกระเป๋าใส่ช็อค ก็มีสงกรานต์ได้มาละหนึ่งนะครับทายผลนะครับเซนจูรี่ นะครับสงกรานต์
อ๋อรอบนี้
รอบนี้รอบนี้สงกรานต์เออรอบที่แล้วสลาวุธนะครับแหม
อ่ารอบรอบที่แล้ว
สงกรานต์น่าอิจฉาสงกรานต์ทำคลิปดีนะบางทีส่งมาให้ดูมั่งนะสงกรานต์
รอรอ
เออหล่อเลยหน้าตาดีแม่นด้วยนะครับส่งมาส่งมาผมยินดีนะครับมีคลิปอะไรเจ๋งๆเป็นความรู้เทคนิคก็ส่งมาได้นะเอามาแบ่งปันกันนะครับอืม เอาละ หมดแล้ววันนี้ เรียบร้อย
จับ
อ่ะจับ โอเคช่างแชร์ช่างแชร์ นะครับ ช่างแชร์ช่างแชร์ ช่างแชร์ ช่างแชร์เป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า
เหมือนกันไม่เป็นไร
ใช่ เป็นกระเป๋าหนึ่งรางวัล หนึ่งรางวัลนะครับอ่ะผมจับมองไม่เห็น ดูซิว่าไม่ถ้าอยู่แล้วกดหนึ่งมานะใครเอ่ยดูพร้อมๆกันแล้วกัน เอ้ยสลาวุธไปแล้วได้ไปแล้วอ่ะไม่เอาไม่ให้อ่ะสลาวุธเดี๋ยวให้อย่างอื่นเดี๋ยวให้หัวคิวแล้วกันสลาวุธ
อันนี้หัวคิวคิวให้
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมให้สลาวุธเป็นหัวคิวแล้วกันนะสลาวุธ แต่สลาวุธเขาเข้าใจอยู่แล้ว happy แบ่งๆกันนะครับอยากให้คนอื่นได้กระเป๋าบ้าง นะครับ ถ้าสงกรานต์ได้ก็ต้องสละนะเพราะว่าสงกรานต์ได้ไปแล้ว
ทำไมมีสองชื่อ
ทีเราทีละวุฒินี่คนที่ผมอ่า
ที่เรา
ทีละวุฒิทีละวุฒิอยู่กดหนึ่งครับ นะครับพิมพ์หนึ่งเข้ามาครับพิมพ์หนึ่งเข้ามาถ้ายังอยู่นะครับดูอยู่ถ้าไม่อยู่ผมถือว่าสละสิทธิ์นะ สลาวุธอยู่ไหม
ส่งการบอกเอาหัวคิวได้ไหม
ฮะสงกรานต์ว่าไง
ได้ได้ไม่
อ่าธีรวุฒิอ่ายินดีด้วย อ่าผมขอหัวคิวได้ไหมกระเป๋าไม่เอาได้สิ ได้ สำหรับน้องได้อยู่แล้วสบายมากนะอ่าไม่มีปัญหา
เคคุเคคุกดหนึ่ง
นะครับ โอเคคุงยังไม่อยากได้หัวคิวเหรออ่าเคคุง อ่านี่นะครับยินดีด้วยครับเดี๋ยวติดต่อเข้ามาในเพจนะ รับผิดชอบด้วยนะค่าส่งห้าสิบบาทนะ <laughs> กระเป๋าหนึ่งใบอ่าโอเคนะครับสงกรานต์ได้นะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับเห็นเห็นข้อมูลอะไรเกี่ยวกับทางรายการนะครับฝากแนะนำเพื่อนๆด้วยครับแล้วก็จะมีเพิ่มอีกช่องหนึ่งครับในวันธรรมดาที่จะมาให้ความรู้กันความรู้รอบไม้ครับนะครับเกี่ยวกับการ maintenance นะครับเป็นเกี่ยวกับไม้ล้วนๆเลยนะครับให้ความรู้เข้ามาคุยกันครับปัญหาที่คุณมีคุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับไม้คิวแบบไหนผมจะสอนวิธีการดูแลไม้คิวรักษาไม้คิวทำไมไม้คิวเอ่อเก็บมีไม้คิวหลายๆอันจะทำยังไงกับมันดีนะครับที่เราจะต้องแขวนที่เราจะทำยังไงให้ไม้คิวไม่คดนะครับแล้วเราไม้คิวเอ่อแลกเกอร์กับไม่แลกเกอร์จะดูแลยังไงนะครับทำไมไม้คิวมันถึงน้ำหนักหายนะครับเราจะมีประเด็นคุยกันนะครับค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆคุยกันนะครับ ก็มีเวลาคุยกันก็ช่วงเวลานี้แหละครับค่ำๆนะครับ หนึ่งทุ่มนะครับจะเป็นวันไหนเดี๋ยวติดตามนะครับฝากแชร์ด้วยฝากแนะนำฝากเข้ามาคุยกันด้วยนะครับแต่ว่าเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ อ่า จบพอดีเลยสลาวุธ <laughs> เอออันนี้สลาวุธตัวจริงเอาละครับเอ่อก็ช่วงท้ายแล้วนะครับเอ่อ ใครอยากจะแนะนำนะครับถึงเอ่อนัก Snooker คนไหนอยากชมเชิญให้ผมไปเชิญมานะครับก็ติดต่อแจ้งมาได้นะครับแล้วก็อยากจะรู้เกี่ยวกับอะไร accessory แบบไหนไปเจอมาถ่ายรูปส่งมาก็ได้นะครับผมจะเอามาเปิดเผยเอามาเผยในรายการนะครับมาแบ่งปันกันนะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งผมเพิ่งทราบคุณปั่นก็เป็นเพื่อนของเพื่อนผมชื่อเก๋าอ๋อไอ้เก๋าเหรออ๋ออ้าวเป็นเพื่อนเก๋าเหรอครับคุณชัยวัฒน์อ๋อยินดียินดียินดี
เดียวกันเรื่องเดียวกัน
<laughs> อ่าอ้าวรุ่นเดียวกันอีก อ่าใช่ใช่ ใช่ครับผมเป็นเพื่อนเก่าครับอ่ายินดีได้รู้จักครับผมก็ว่าหน้าคุณคุ้นคุ้นอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเท้าความกันหน่อยว่าคุณเรียนที่ไหน <laughs> อ่าหมูปากน้ำอ๋อหมูปากน้ำอยู่อังกฤษอ่ะสลาวุธผมเคยเชิญแล้วช่วงนั้นช่วงนั้นมีคนสัมภาษณ์เขาเยอะ
ฮอตโหฮอตเลย
ฮอตมากเลยนะครับแล้วก็แบบว่าเออเขาเหมือนกับว่าถูกสัมภาษณ์มาเยอะแล้วผมจริงผมเชิญไปแล้วแหละแล้วก็แบบเป็นช่วงที่เขาก็เมาหมัดอ่ะอืม อ๋อเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยนะครับไม่ไม่ให้เมาหมัดก็คือแบบเราก็เกรงใจเขาอะนะเดี๋ยวรอเขาสบายสบายตัวก่อนแล้วเราก็เชิญเขามาคุยกันเนาะอ่า ไม่มีปัญหาผมก็ยินดีนะครับแล้วก็อยากรู้อะไรแนะนำมาได้ครับเราเป็นเราทั้งทุกๆคน เอฟ ซี ทางรายการนะครับยินดีผมรับฟังทุกอย่างคอมเมนต์นะครับจะตำหนิให้ความรู้แนะนำได้อยากได้อะไรนะครับอาอาจารย์เปาอ่าเดี๋ยวอาจารย์เปาผมเคยเชิญครับแต่ช่วงนั้นแกยุ่งยุ่งอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้แกสบายตัวหน่อยนะครับสบายๆเพราะลูกศิษย์แกเยอะครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่าคุยมากนะครับประสบการณ์ชีวิตเยอะมากนะครับผมถือว่าเป็นบุคคลในวงการ Snooker ที่น่าจะ โลดแล่นแล้วก็โชคโชนมีความรู้ ประสบการณ์ชีวิตมาเล่าเพื่อเป็นความรู้กับทุกๆคนได้ดีมากนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งผมเคยสมัยรุ่นๆเด็กๆก็ไปโต๊ะ โต๊ะแดน่านะครับก็ไปนั่งนั่งอยู่แล้วก็เห็นเขา ฝึกซ้อมอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะ อ่า ก็ดูแล้วโอ้คนนี้เหรอชนะเราแน่ไม่เท่าไหร่ <laughs> เก่งกว่าเรา <laughs> ทำไงดีเรา ขยันซ้อม <laughs> อยากเก่งอย่างเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับเอาละในรายการก็วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามกันแล้วก็ เข้าไปในเว็บไซต์ Woken ได้นะครับอยากรู้ความรู้ข้อมูล อยากรู้ว่าตัวแทนจำหน่ายมีที่ไหนบ้างไปดูได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โวเคนออยล์ ดอท คอม นะครับ ก็เข้าไปได้หรือว่าจะทักมาที่เพจก็ได้นะครับเราพยายามมีหลาย channel หลายช่องทางให้คุณได้ข้อมูลเยอะๆครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับโตโยไทยครับผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักทุกท่านเลยนะครับขอบคุณแพรไม้ฟู้ดการ์เด้นโคคิชิฟิชฟาร์มนะครับแล้วก็ขอบคุณ ฮันเตอร์นะครับเกื้อกูล Snooker สองสาขาฟีโน่ห้าสาขานะครับสี่คูณสี่นะครับขอบคุณชบานะครับแล้วก็ผู้ผลิตคิวครับขอบคุณนิกคิวเอเชียคิวนะครับนิกคิวมีสองสาขาล่มเกล้าด้วยเอเชียคิวนะครับ Impression คิว Live คิวนะครับแล้วก็ Snooker Shop ขอบคุณ ยู เค Snooker Shop ครับแล้วก็ Q Sport Thailand นะครับ Snooker Cheer นี่คือผู้สนับสนุนของเรานะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับเราต้องขออภัยด้วยท่านที่ติดต่อสนใจจะโฆษณากับเรานะครับตอนนี้เราเต็มจริงๆครับเดี๋ยวหาช่องทางอื่นให้โฆษณานะครับตอนนี้เต็มนะครับต้องขอขอบคุณครับขออภัยด้วยนะครับขอบคุณในความหวังดีนะครับอ่าอันนี้อะไรนะ อ่าเวลาเหลือลองเชิญขวัญโพสามต้นอ๋อ ได้ครับได้ครับผมคือคืออย่างนี้การทำสื่อคอนเทนต์แบบนี้โดยเฉพาะทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมต้องเตรียมเป็นล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะครับตอนนี้ผมเซตไปถึงเดือนหน้าแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีคิวที่มีช่องว่างเห็นไหมครับมีการเกิดผิดพลาดบ้างเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าคิวต้องเตรียมกันยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเชิญล่วงหน้าก่อนอย่าให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะมันต้องเชิญหลายๆคนเชิญเตรียมคิวไว้เตรียมไว้เตรียมไว้มันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการการทำงานก่อนมันไม่ใช่ว่าไปลุ้นกันวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็ อ๋ออาทิตย์หน้าอย่าลืมพลาดไม่ได้นะไปโรงงานเอเชียคิวมันแน่นอนครับเรื่องราวการเดินสายของผู้ชายสองคนเอเชียคิวพี่วีบกับชายโซโหนะครับหรือว่าชาย พี ที เอส นะครับเราจะไปรู้จักเขาว่า รู้จักตัวตนของเขาในสมัยเดินสายเลยให้ไปให้เขาเล่าให้ฟังนะครับสนุกมากครับไปเดินสายที่มาเลเซียครับโดนนายทุนทิ้งครับไม่มีตังค์สักบาทนะครับก็จะขายคิวกันเดี๋ยวให้เขาเล่านะครับสนุกมากนะครับแล้วก็เรื่องราวของการไปนอนโรงแรม ขำมากเลยนะครับผมได้ฟังแล้วนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็ รับรองไม่พลาดไม่ผิดหวังครับแล้วก็ไปดูไม้คิวเอเชียคิวกันครับ นะครับว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงซื้อได้เอเชียคิวไม้ได้ดีแค่ไหนนะครับถูกสุดแค่ไหนแพงสุดแค่แพงสุดไม่ต้องไปพูดถึงถูกสุดดีกว่ามีตังค์อยู่ในกระเป๋าแค่นี้อยากได้ไม้คิวเอเชียคิวได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นได้เห็นตัวจริงนะครับของจริงด้วยนะครับที่เอเชียคิว The Professional Q Thailand วันอาทิตย์ที่สิบสี่ หนึ่งทุ่มตรงครับ อ่าเราจะ on tour ครั้งแรกนะครับทางรายการวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและก็น้องเฟรมโวเคนครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกๆท่านเลยครับที่ติดตามรายการของเรามานะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ อ้าวโทรศัพท์ผมเป็นไร ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ่า นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเปิดเพลงก่อนผมเปิดเพลงเปล่าหรอกครับหาเพลงคุยไปด้วยหาเพลงไปด้วยนะครับ อ่าขอบคุณมากครับ เอาละอ๋อนี่เป็นผู้โชคดีใช่ไหมหัวคิวสลาวุธ สงกรานต์ขอหัวคิว อ่า
ธีรวัตร
ธีรวุฒิ
ธีรวุฒิ
อ่าธีรวุฒิกระเป๋านะครับ อ๋อธีรวุฒิเป็นกระเป๋า
แค่พี่จับ
สลาวุธสลาวุธไม่ได้แล้วสลาวุธไม่ได้
ไม่พี่พี่จะเปลี่ยนเป็นหัวคิวให้เขานะเพราะว่าตอนแรกจับไม่ได้
สงกรานต์ สงกรานต์
ตอนที่ช่างแชร์ ช่างแชร์ตอนแรกที่จับเป็นสราวุธ ตอนแรกเลยอะเป็นสราวุธ
สลาวุธไม่ทันแล้วครับไอ้นี่ไปแล้วไงก็สลาวุธได้กระเป๋าไปแล้วไงอ๋อแล้วเปลี่ยนเป็นหัวคิว
เออ
อ๋อ
แต่แล้วพี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อโอเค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 
มันได้หรือยัง